สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเออแนวคิดตัวตนในอนาคตหรือ future self ค่ะ เราจะดูกันจากหลายมุมเลยทั้งจิตวิทยา ปรัชญาแล้วก็เอ่อการนำไปใช้จริง ๆ แบบพวกหนังสือพัฒนาตนเอง หรือคำถามง่าย ๆ ไว้ถามตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะสำรวจดูว่า เอ๊ะทำไมการคิดถึงตัวเองในอนาคตมันถึงสำคัญ แล้วมันมันไปเปลี่ยนการตัดสินใจวันเนี้ยของเราได้ยังไงบ้าง เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ เริ่มจากแกนหลักทางจิตวิทยาก่อนเลยนะครับ คือเรามักจะมองตัวตนในอนาคตของเราเนี่ย คล้ายๆ กับมองคนอื่นไปเลย จุดสำคัญมันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อมโยงทางจิตใจ หรือ psychological connectedness นะครับ คือเรารู้สึกผูกพัน รู้สึกใกล้ชิดกับคนคนนั้นที่เราจะเป็นในอนาคตมากน้อยแค่ไหน ยิ่งผูกพันมาก ก็ยิ่งมีแนวโน้มจะเอ่อทำสิ่งดีๆ เพื่ออนาคตของตัวเองมากขึ้นครับ
โห น่าสนใจจังค่ะ หมายความว่าถ้าเรารู้สึกไม่ค่อยผูกพันเอ่อก็อาจจะดูแลอนาคตตัวเองได้ไม่ดีเท่าไหร่ เหมือนที่นักปรัชญาเดริกพาเฟตเคยพูดไว้ประมาณว่า ถ้าไม่รู้สึกเชื่อมโยงเลยการทำร้ายอนาคตตัวเองอย่างเช่น การสูบบุหรี่จัดๆเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ดูไร้เหตุผลซะทีเดียวเหมือนเราทำร้ายคนแปลกหน้าคนหนึ่งอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ซึ่งนักจิตวิทยาไม่ได้จะตัดสินว่ามันถูกหรือผิดนะครับ แต่เขาใช้แนวคิดนี้มาทดสอบว่า เออในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนเรารู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองในอนาคตกันแค่ไหนมากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือดูว่ามันเกิดขึ้นจริงแค่ไหน ไม่ใช่ว่ามันสมควรหรือไม่สมควร
ถูกต้องครับ เป็นการทดสอบความรู้สึก ไม่ใช่การตัดสินทางศีลธรรม แล้วก็มันยังมีแนวคิดที่ไปไกลกว่านั้นอีกนะครับ อย่างแดเนียลโคแลกที่เสนอแนวคิด Open Individualism คือไอเดียที่ว่าจริง ๆ แล้วอาจจะมีแค่จิตสำนึกเดียว ที่รับรู้ประสบการณ์ผ่านทุก ๆ ชีวิตเลยก็ได้ เพราะงั้นตัวตนในอนาคตก็ไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์เดียวกัน
อืม ฟังดูคล้ายๆ กับแนวคิดเรื่องอนัตตาในพุทธศาสนาเหมือนกันนะคะ
มีส่วนคล้ายครับผม
พอพูดถึงเรื่องการรับรู้ตัวเองนี่ มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมากค่ะ ของแดนกิลเบิร์ตที่เขาบอกว่าคนเรามีแนวโน้มจะเอ่อประเมินการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของตัวเอง ต่ำไปเสมอเลย เรามักจะคิดว่าตัวเราในวันนี้นี่แหละ ค่อนข้างจะเป็นแบบเวอร์ชั่นสุดท้ายแล้วคงไม่เปลี่ยนไปมากแล้ว
ใช่เลยครับ เขาเรียกอาการนี้ว่า ภาพลวงตาของการสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ หรือ end of history illusion ซึ่งมันกระทบไปหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องค่านิยม บุคลิกภาพ หรือแม้แต่ความชอบส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆ เรามักจะคิดว่าสิ่งที่เราเป็น หรือสิ่งที่เราชอบมากๆ ตอนนี้เนี่ย อีก สิบ ปีข้างหน้า มันก็คงไม่ค่อยเปลี่ยนไปหรอกน่า
ผลกระทบที่เห็นชัดๆ เลยก็คือเรื่องการตัดสินใจใช่ไหมคะ อย่างที่กิลเบิร์ตยกตัวอย่างเรื่อง ยอมจ่ายแพงมากๆ เพื่อซื้อตั๋วคอนเสิร์ตล่วงหน้าของวงโปรดที่จะเล่นในอีก สิบ ปีข้างหน้า เพราะมั่นใจเหลือเกินว่าอีก สิบ ปีฉันก็จะยังชอบวงนี้เหมือนเดิมเป๊ะๆ ทั้งที่พอลองนึกย้อนไปถึงวงที่ชอบเมื่อ สิบ ปีก่อน เออตอนนี้อาจจะรู้สึกเฉยๆ ไปแล้วก็ได้
จริงครับ เราต่างเคยเป็นแบบนั้นกันทั้งนั้นแหละครับ ซื้อของบางอย่างมาเพราะคิดว่า โอ้โห อนาคตต้องได้ใช้แน่ ๆ แล้วสุดท้ายก็กองอยู่ตรงนั้น
นั่นสิคะ
ซึ่งงานวิจัยก็ยืนยันนะครับว่า การที่เราพยายามสร้างความเชื่อมโยงกับตัวตนในอนาคตให้มากขึ้นเนี่ย มันช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้นจริง
แล้วมันทำงานยังไงคะ กลไกมันคืออะไร แค่ทำให้เรารู้สึกผิดกับตัวเองในอนาคตเหรอคะ หรือยังไง
ๆ เออไม่เชิงว่ารู้สึกผิดซะทีเดียวนะครับ แต่มันเป็นการทำให้ผลลัพธ์ในอนาคตเนี่ยมันดูจริงมากขึ้น แล้วก็ใกล้ตัวเรามากขึ้น อย่างเรื่องการเงินเนี่ยมีการทดลองที่น่าสนใจมาก เขาใช้อวตารจำลองอายุหรือ Age Progressed Avatars ให้คนเห็นหน้าตัวเองตอนแก่นะครับ ผลคือมันช่วยให้คนอยากจะออมเงินเพื่อเกษียณมากขึ้นจริง ๆ เพราะมันทำให้คนแก่คนนั้นดูไม่ใช่คนอื่นคนไกลอีกต่อไป
อ๋อ เห็นภาพตัวเองชัดๆเลย
ใช่ครับ แต่สิ่งสำคัญคือต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องควบคู่ไปกับการสร้างอารมณ์ความรู้สึกเชื่อมโยงด้วยนะครับ ถึงจะได้ผลดีที่สุด ไม่ใช่แค่กระตุ้นอารมณ์อย่างเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ ต้องทั้งข้อมูลทั้งความรู้สึก
ครับผม หรืออย่างเรื่องสุขภาพก็เหมือนกัน ความผูกพันที่สูงขึ้นเนี่ยมันสัมพันธ์กับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย มีงานวิจัยที่ให้คนลองเขียนบรรยายถึงตัวเองในอนาคต แล้วพบว่าหลังจากนั้นพวกเขามีแนวโน้มจะออกกำลังกายมากขึ้น เพราะภาพอนาคตที่อยากเป็นมันชัดเจนขึ้นมาในใจ
อืม เหมือนพอเห็นภาพชัดๆ ว่าอยากแข็งแรงตอนอายุเท่านั้นเท่านี้ ก็มีแรงฮึดอยากจะทำวันนี้ให้ดีขึ้นเนาะ
ถูกต้องครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องจริยธรรมด้วยนะครับ ความรู้สึกเชื่อมโยงเนี่ยมันช่วยลดพฤติกรรมที่ไม่ซื่อสัตย์ลงได้ เพราะผลเสียที่จะตามมาในอนาคต มันดูเป็นเรื่องของเราจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น แล้วมันก็ยังช่วยเรื่องการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน หรือ delay gratification ด้วย
อดเปรี้ยวไว้กินหวาน
ครับ คือความสามารถในการรอคอยเพื่อรางวัลที่ใหญ่กว่า หรือดีกว่าในอนาคตได้ดีขึ้นนั่นเองครับ
ฟังดูแล้วเป้าหมายมันคล้ายๆกับหนังสือพัฒนาตนเองหลาย ๆ เล่มเลยนะคะ ที่พยายามจะช่วยให้เราปรับพฤติกรรมในวันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า จากที่ดูในแหล่งข้อมูลที่เป็นบทสนทนาออนไลน์ พวก Reddit อะไรแบบนี้ ก็มีคนแนะนำหนังสือหลากหลายแนวมาก ๆ เลย
ใช่ครับ พอจะจัดกลุ่มคร่าวๆได้เหมือนกันนะ กลุ่มหนึงก็จะเน้นเรื่องวิธีการแบบสร้างระบบ สร้างนิสัย อย่างพวก Atomic Habits หรือ Getting Things Done อีกกลุ่มก็จะเน้นทำความเข้าใจสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมของเรา เช่น why we sleep หรือ dopamination อะไรพวกนี้ แล้วก็มีอีกกลุ่มที่เน้นสร้างความเข้าใจในตัวเอง หรือให้ทักษะเฉพาะทางไปเลย อย่าง Never Split the Difference หรือหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาต่างๆ ซึ่งถ้ามองดีๆ แก่นร่วมของมันก็คือการพยายามให้ตัวตนในอนาคตของเรามันชัดเจนขึ้น และน่าใส่ใจมากขึ้นนั่นเองครับ
แต่ก็มีข้อคิดที่น่าสนใจจากบทสนทนาพวกนั้นเหมือนกันนะคะว่า เออ ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยการลงมือทำจริง ๆ มันสำคัญกว่าการอ่านหนังสือเพิ่มไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าเราทำได้ไม่ใช่แค่สะสมความรู้อย่างเดียว
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ การคิดถึงตัวตนในอนาคต มันช่วยเรื่องพลังใจ ช่วยเรื่องการใช้เหตุผลก็จริง แต่สุดท้ายแล้วมันต้องลงมือทำครับ แล้วก็ต้องเชื่อด้วยว่าเราทำได้จริง
หรือจริง ๆ แล้วแม้แต่เครื่องมือง่าย ๆ ที่เราเข้าถึงได้ทุกคน อย่างการตั้งคำถามทบทวนตัวเองเป็นประจำเนี่ย ถามถึงบทเรียนจากอดีต ความรู้สึกในปัจจุบัน เป้าหมายในอนาคต แค่นี้ก็ช่วยเชื่อมโยงปัจจุบันกับอนาคตได้เหมือนกันนะคะ
ๆ ครับผม แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ก็คือการคิดถึงตัวตนในอนาคตเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันลมๆแล้งๆนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการทางจิตวิทยาที่มีผลกระทบจริง ๆ ต่อการตัดสินใจสำคัญๆในชีวิตเราเลย
การที่เราตระหนักถึงภาพลวงตาที่เรามักจะคิดว่าตัวเองคงไม่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย แล้วก็พยายามสร้างความรู้สึก เชื่อมโยง ความผูกพันกับตัวเองในวันข้างหน้าให้มากขึ้น มันอาจจะนำไปสู่ทางเลือกที่ดีกว่าในวันนี้ได้จริง ๆ
ใช่ครับ มันคือการหาจุดสมดุลระหว่างความสุขในวันนี้ กับความเป็นอยู่ที่ดีในวันหน้านั่นแหละครับ เครื่องมือก็มีหลากหลายเลย ตั้งแต่การทบทวนตัวเอง การฝึกสติ หรืออาจจะแค่ลองถามตัวเองง่ายๆ ทุกวันว่า เออ วันนี้เนี่ย ตัวฉันในอนาคตจะขอบคุณฉันสำหรับเรื่องอะไรบ้างนะ
มีอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ เป็นงานวิจัยของยูจีนคารูโซที่เขาพบว่าคนเรามักจะรู้สึกว่าอนาคต อย่างเช่นอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย มันใกล้กว่าอดีต เช่นหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเสมอเลย ซึ่งถ้าความรู้สึกว่ามันใกล้เนี่ย มันกระตุ้นให้เราอยากทำอะไรเพื่ออนาคตมากขึ้น
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วถ้าเราจงใจมองเป้าหมายในอนาคตของเรา ว่ามันใกล้แค่เอื้อมอยู่เสมอๆแล้วครับ มันจะเปลี่ยนการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆในแต่ละวันของเราได้มากน้อยแค่ไหนกัน อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ